อือหือ ไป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 กับ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเบสวอลนะครับผมในเซิร์ฟไฮเปอร์แลนด์นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นไม่แบบเอ่อ ปะหนึ่งเรียก เรียงคำพูดใหม่วันนี้ครับผมก็จะมาเล่นเบสบอลแบบโซโล่นะครับผมก็ ในคลิปนี้ครับผมก็จะมีพระเอกของผมนะครับผม ตัวหนึ่งนะครับผมผมใครใครที่เข้ามาก็น่าจะเจอปกคลิปอยู่ดีๆนะครับผมเพราะพระเอกของผมนะครับผมผมก็ให้ให้ดูไปแล้วนะครับ ก็ในรอบนี้ครับผมผมก็จะบอกเทคนิคในการเล่นด้วยนะครับผมว่าเทคนิคในการเล่นของผมเนี่ยมันมันเล่นยังไงครับผมมันแบบให้ให้ชนะอะไรเงี้ย ให้ชนะอะไรอย่างงี้ครับก็วิธีการเล่นง่ายๆนะครับผมให้ให้คุณให้คุณแป๊บนึงขออุดเตียงก่อน เดี๋ยวผมจะบอกแบบเทคนิคเลยครับ ถ้าเป็นสี่วีสี่นะครับผมให้เอ้ยไม่ใช่ ถ้าเป็นโซโล่นะครับผมมันไอ map ถ้าเฉพาะ map นี้นะครับผมคือ map ไฮเปอร์แลนด์นะครับผมมันจะเป็นแบบ สี่วี สี่ แบบ ให้เขาเรียกผมอธิบายไม่ถูกครับคือเป็น สี่วี สี่ แบบ แบบมันจะเป็นแบบเกาะทั้งหมดสี่เกาะใช่ไหมบางครั้งโซโล่มันก็มีแปดเกาะนะครับผมถ้าเป็นสี่เกาะนะครับผมให้คุณนะครับฟาร์มของจากตรงแร่เพชรตรงนี้นะครับผมแร่เพชรเนี่ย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  ให้ฟาร์มของนะครับแล้วเข้าไปตีตีเอ่ม เตียงมันนะครับผม ผมจะบอกตีกรุงศรีอยุธยาเลย <laughs> งง ก็คือประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผม ขอแบบฟอสบิกแบบ ฟอสบิกกัน เนี่ยผมก็ทำประมาณนี้ครับทำประมาณนี้นะครับแล้วก็ ทำอีกอีกขั้นตอนหนึ่งครับ คือเราควรจะยึดบ้านหนึ่งมาเป็นบ้านของเรานะผม อันนี้เป็นอันนี้เป็นความคิดของผมนะครับมันมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกันหรอก ผมบวกเลยครับผมเป็นสายบวกเลยครับ หรือที่เรียกกันว่าสาย พี วี พี นะผม มันยังไม่มีไฟบอลนะครับผมก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับ ปิ้ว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 เรียบร้อยอ้าวผมตกด้วย <laughs> ก็แผนนี้ครับผมถ้าถ้า ผมตายก็ผมก็จะรีบแบบมาฟาร์มของนะครับ คือผมรู้เหลี่ยมมาแล้วคือคือมันจะแบบกันกันเตียงเยอะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะเปลี่ยนจาก เอ่อ อันติของผมนะครับเป็นเป็นของปกติ ก็ ให้ทำอย่างนี้นะครับ ซื้อของมา แรงหมดสามสองนะครับ คือคือเมื่อกี้มันมันมันทำผมอะครับ เมื่อกี้มันทำผมเจ็บเลยครับมันต้องเจ็บมั่ง เฮ้ยไอเหลืองมันจะมาบุกแล้ว เฮ้ยดีมากไอเหลือง นี่ครับนี่ครับเอาเอาไว้ตรงกลางครับ คือกันก็ไม่มีประโยชน์ครับ อืมอืมไปเรียบร้อย หัวแตกครับผมไอแดงเล่นไม่เป็นครับ ผมผมรู้เลยครับ คือดูจากสถานการณ์การเล่นของมันมันเล่นไม่เป็นแน่ครับ ตูมเอ้ยไม่เป็นไรเลยหรือ กันด้วยเลยเนี่ยมันกันด้วยอะไรฮะฮะไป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  ไปไป ไปไปเรียบร้อยเฮ้ยมันกันด้วยอะไรเนี่ยทำไมมันไม่แตกอ๋อ โอเคเรียบร้อยครับ สีต่อไปนะผมก็คือสีเหลืองนะผมที่ที่เมื่อกี้มันเป็นพันธมิตรของผมรอบแรกนะผมแล้วรอบต่อไปมันก็ไม่เป็นนะครับ คราวนี้มันเป็นเอ้ยเฮ้ยผมผมว่าผมควรจะไป ผมควรใช้แผนนี้มากกว่านะครับ เฮ้ยเร็ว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 ฟาร์มของเร็วเร็ว เฮ้ยนั่นไงโอ้ผมฆ่าตัวตายไม่ทันครับ มันมาทำร้ายเตียงผมก่อนนะครับ แย่ละแย่ละ เอ้ยมันเตรียมมาตรงนี้ด้วย เอาวันนี้ ล็อกแบ็ก เฮ้ยอือหืออือหือ อือหือ ไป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 กลับ อยู่ที่ไหนก็ไปทางนั้น มาจากไหนก็กลับทางนั้น เฮ้ยมันมันเล่นเตียงผมมันเล่นเตียงผมมันเล่นของสูงนะเราเนี่ย มันเล่นผมเลย เล่นไข่ไม่เล่นมาเล่นกับผม ผมเนี่ยนะจะยอมมัน เอาให้แบบมันชกตายคา stream อะครับ คือตอนนี้ไมค์หลุดนะครับผมก็ไม่ไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมถึงเสียงเอ้าผมผมนั่นไปซื้อ ที เอ็น ที ทำไม ไม่ดีไม่ดี ผมอยู่นั่นอยู่นั่น แผนของผมนะครับก็คือเราเราเราได้ เมลอนนะครับเราควรจะ ทำอย่า invisible นะผม คือคือเราจะกินแบบนี้นะครับผม เฮ้ยมันมันเล่นมันเล่นหายตัวหรือเปล่าอ๋อมันตายครับผม แล้วจังหวะนี้ครับผมก็จะแบบ ต่อบล็อก ต่อบล็อกไป เฮ้ยเอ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 ้ยเกือบตายครับ รู้จักเปล่าเบสบอลที่เร็วที่สุดในโลกอะ มันมาด่านผมละ โอเคอุ้ยมันตกตายเฮ้ยทำไมกากขนาดนี้ ฮะ เอ้า อะไรของมันเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ผมไม่ได้พังเตียงมันเดี๋ยวผมลงคลิปใหม่นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวเพียงปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกด like กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายเฮ้ยแล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับหน้าปกนี่ครับผมใครใครรู้จักหน้าปกก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะไม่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  ไม่พาชวนคุยแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูคลิปใหม่นะครับ ก็สวัสดีครับ